standing young engineer award 2025 this award honors a young engineer in the energy sector who has made a meaningful impact on the power sector shows strong dedication and advancing knowledge and sharing expertise and continue to inspire the next generations of engineers รางวัลน,นี้ค่ะ ITEPS Thailand ได้พิจารณามอบให้กับวิศวกรที่ประสบความสําเร็จในด้านอาชีพทางวิศวกรรม มีส่วนช่วยเหลือในงานด้านต่างๆของ i t ท o e หรือ i t ท o e p พ Thailand รวมถึงการช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ and now the i t e p s Outstanding Young Engineer Award goes to ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้ำมนตเลิศจิตจลดหัวหน้าแผานกเจรจาและจัดทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าผู้ผลิตไฟฟ้าต่างประเทศการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและสมาชิกสมาคมไฟฟ้าและพลังงานไอทีวีประเทศไทยค่ะ Congratulations to Ms. Namo Lati Head of Korean Paraphysiastic Agreement Negotiation Section, Electricity Generating Authority of Thailand, and IEEE Power and Energy Society Thailand. Next, we move on to the presentations of by TPEPS Women in Power Award 2025. This award is proudly presented to the high woman who show outstanding leadership and talent in her work. She paid a key role in driving progress in the power and energy sector. Her deep knowledge and strong commitment not only highlight her professional excellence but also make her a true inspiration as a role model for after women who work this field in รางวัลน,นี้ค่ะพ,พิจารณามอบให้กับผู้หญิงไทยที่เปลี่ยนไปด้วยความสามารถและความเป็นผู้นำในการทำงานอีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมด้าน Power and Energy ค่ะซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญความมุ่งมั่นหากยังเป็นแรงบันดาลใจค่ะและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้หญิงคนอื่นในแวดวงเดียวกัน and the i t ู p p พ w o m e n e n Power w พ r วเ2025 goes to ขอแสดงความยินดีกับดรรสยาเทียนวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ b u s i n e s s a r ์ชิ u r i e s บริษัทปตทจำกัดมหาชน congratulations to Dr. Rosya Tianwan Senior Executive Vice President Business l e a s e a r CDP c s p i t g แสดงความยินดีด้วยค่ะรางวัลถัดมานะคะรางวัล ITPeP e a Outstanding Chapter v o l u n t e e r Award 2025 This award has been exhibited by ITPeP e h e a d q u a r t e r s USA since 2015 to, to allow each ITPeP e chapter worldwide to honor an outstanding engineer. who came to work as a v o l u n t e i r with i e b EPS A list of outstanding e n g i n e w r s w i l s u e s u t t i t t n d a p p r p v r o v y d i t b e EPS Headquarters รางวัลน,นี้ค่ะ i t e EPS Headquarters ประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช2558เปิดโอกาสให้แต่ละแชปเตอร์ทั่วโลกยกย่องวิศวกรที่อาสาเข้ามาทำงานให้และมีความโดดเด่นได้เสนอชื่อเข้าไปชิงรางวัล โดยทางสหรัฐอเมริกาค่ะเป็นผู้พิจารณารางวันนี้ค่ะและผู้ที่รับรางวัลน,นี้นะคะได้แก Mul ่ขอแสดงความยินดีกับคุณวิสิตศรีนันทวงศอดีต,ต,ตวิศวกรไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและอดีตรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ G P S C ปัจจุบันค่ะท่านดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัท G P S C และเป็นอุปนายกสมาคมไฟฟ้าและพลังงานไอทีโออีประเทศไทยและยังเป็นสมาชิกของไอทีพุกอีพขอบคุณการ์ตนไลเซนขอแสงความยนดีด้วยค่ะและรางวัลสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะก็คือรางวัลไอทีพุกอีพ s เอสอ n ร์ n g ต n ด e ้งเอ a จิ2025 now we come to the final award of this ceremony this award has been established by ITEP S headquarters since 1994 to honor engineer with outstanding professional achievement in the engineering professions the meaningful contributions to the society the list of awards is approved by ITEP e S headquarters รางวัลนี้ค่ะ ITEP S headquarters นะคะประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้นมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช2537เพื่อยกย่องวิศวกรที่มีผลงานโดดเด่ดในในด้านอาชีพว,วิศวกรรมรวมถึงการทำประโยชน์เพื่อสังคมที่เกี่ยวข้องในด้านไฟฟ้าและพลังงานและเช่นเดียวกันนะคะ ITPE Headquarter เป็นผู้พิจารณาและตัดสินผู้รับรางวัลในวันนี้ค่ะและผู้ที่รับรางวัลได้แก่ขอแสดงความยินดีกับคุณวิลาเฉลยสัตว์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง และที่ปรึกษ,ษาสมาคมไฟฟ้าและพลังงานฮายทิมวีประเทศค่ะในวันนี้นะคะคุณดีเรกบุญปียทั์รองผู้ว่าการวางแผนและนวัตก,กรรมระบบไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้รับรางวัลแทนในวันนี้ค่ะ ก็เป็นที่ระลึกอีกครังง้งค่ะ Next I would like our n l l for u award recipient s to have a photo session with Minister of Energy. รางวัลอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้นะคะ Thank you very much to Mr. อัธพลเลิศพิบูล Minister of Energy for presenting this award ขอบคุณที่ร่วมสร้างความประทับใจในค่ำคืนนี้ค่ะและขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลทุกท่านอีกครั้งนะคะ Congratulations once again for all award recipients และแน่นอนค่ะว่าเราก็อยากจะฟังความรู้สึกของผู้ที่รับรางวัลเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับแรกเลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณดีเลกบุญปิยทัศน์กล่าวถึงความรู้สึกสักเล็กน้อยที่เป็นตัวแทนในการรับรางวัล i อ e ิพ s อีพีเ n สอ n g ์ n แต e e ิ a งเอ r 2025 to e a s e kindly e x p s e s s his feeling aboutthis award เรียนเชิญค่ะครับก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติท่านนะครับผมเองก็เป็นตัวแทนท่านผู้ว่าการวิราชเฉลิสันนะครับที่แล้วก็เป็นอดีตนะครับ ของไอทีบันดีพีนะครับก็เลยวันนี้นะครับท่านผู้ว่าก็ฝากผมมาแล้วกันซึ่งผมก็พูดแทนท่านผู้ว่าเองไม่ได้นะครับก็ท่านผู้ว่าก็ใช้เทคโนโลยีมาแล้วกันครับก็ขออ่านแล้วกันครับนะครับท่านผู้ว่าก็ได้ฝากข้อความมาถึงทุกท่านว่ารางวัลนี้นะครับไม่ใช่เป็นรางวัลส่วนตัวแต่เป็นรางวัลแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งคณะกรรมการบริหาร สมาชิกสมาคมทีมงานสามเกลฟ้าและบริษัทปตทจำกัดมหาชนตลอดจนพันธมิตรทุกท่านนะครับที่ได้รับการสนับสนุนและทำงานร่วมกันมาโดยตลอดแล้วก็ขอขอบคุณไอทีพย์บนดีพีเอสไทยแลนด์ชาร์เตนะครับที่สำหรับการยกย่องและมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้อีกครั้งอขอบคุณครับ ขอเสียงสบมือนะคะขอบคุณคุณดิเลกเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you so much for to Mr. Dilek Bunpiyatat นะคะลำดับถัดไปขอขอเรียนเชิญคุณวิสิทธศรีนันทวงศ์เจ้าของรางวัล i t v p s r s t a n d i n g Chapter r u n t h e Award 2025 to k d l y e x p e t his feeling about this award เรียนเชิญค่ะครับเรียนท่านลำรีว่าการกระทรวงพลังงานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ อน,นึงผมขอขอบคุณกรรมการสรรหานะฮะที่ได้พิจารณามอบรางวัลอสมเกียดนี้ให้กับผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ปรึกษากรรมการบริหารและก็คณะทำงานทุกท่านในสมาคมไอทิปนี p ีเอสไทยแลนด์นะครับที่ร่วมกันช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและนานาชาตินะครับ ก็ผมถือว่ารางวัลน,นีเนเน้เป็นเกียรติของผมแล้วก็เป็นเกียรติของสมาชิกทุกคนในสมาคมนะฮะท,ที่มีส่วนร่วมกันสนับสนุนแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในแวดวงไฟฟ้าและพลังงานให้กับวิศวกรของไทยนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนไปกับต่างประเทศด้วยนะครับก็ผมอาจจะมีโอกาสดีนิดนึงตรงที่ว่าได้กเกษียณจากการทำงานแล้วก็เลย มีเวลาให้กับทางสมาคมมากกว่าท่านอื่นหน่อยนะฮะแต่ก็ที่ผ่านมาสิบปีที่ที่ทำงานกับสมาคมมาผมก็รู้สึกมีความสุขนะฮะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมง,งานกับสมาชิกสมาคม,มทุกท่านนะฮะซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากนะฮะทั้งทั้งเชี่ยวชาญทางด้านทางด้านเทคนิคแล้วก็ทางด้านบริหารนะฮะอย่างเช่นท่านอดีตผู้ว่าการการโดยฟ้า ทั้งสามการไฟฟ้านะฮะหลายๆท่านนะครับแล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากภาคเอกชนนะฮะที่มาร่วมกันขับเคลื่อนงานของสมาคมนะฮะจนเป็นที่ยอมรับทั้งในไทยและนานาชาตินะครับก็ผมก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ ก็ให้การสำหรับสุนสมาคมหรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณวิศิีนันทวงเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you very much to Mr. V.C. นันทวง for your heartfelt r e m a r k และถัดมาขอเรียนเชิญดรรสยาเทียนวันเจ้าของรางวาัล IWOEPS Women in Powered Award 2025 To kindly expect her feeling upon receiving the award เรียนเชิญค่ะ ก็เรียนท่านผู้มีเกีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้รางวัล w o m ม n ิน Power ในครั้งนี้นะคะก็ต้องเรียนว่ารางวัลน,นี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงทุกท่านนะคะที่รู้จักที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้โลกนี้เนี่ยสว่างขึ้นนะคะก็ ขอขอบคุณไอทิปปีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วขอขอบคุณผู้หญิงทุกคนนะคะในห้องนี้ด้วยนะคะที่ช่วยกันจุดประกายส่งต่อความหวัาางดีให้กับรุ่นถัดไปและทำให้โลกสว่างขึ้นค่ะขอบคุณค่ะขอขอบคุณดรโรสยาเทียนวันเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you very much for your inspiring remark และสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญคุณน้ำมนลจิตจลัด เจ้าของรางวัล I t e EPS Young Engineer Award 2025เรียนเชิญค่ะค่ะเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอบอกว่าขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับรางวัล Outstanding Young Engineer Award นะคะ ต้องขอขอบคุณหลายๆภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็น i t r i p ิพิธภัณฑ์เอพนนะคะทีม Women in p o า e r นะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและอีกหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งที่อยู่ที่นี่และไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะที่มีส่วนผลักดันให้ได้มีโอกาสต่างๆและได้มายืนอยู่ที่จุดนี้นะคะต้องขอบอกว่าการได้รับรางวัลลักษณะนี้นะคะไม่ใช่เป็นวันที่เราจะถึงจุดหมายของเราแล้วแต่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้พัฒนาสิ่งดีๆมากกว่านี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เราได้นั่งอยู่ด้านล่างนะคะเราก็เห็นพี่ๆของเราได้รับรางวาัลได้ขึ้นมาบนเวทีได้เห็นพี่ๆเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะตอนนี้เราก็หวังว่าการที่ได้ขึ้นมาอยู่ณนะตำแหน่งนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรรุ่นเยาว์นะคะช่วยกันพัฒนาพลังงานไฟฟ้าไทยนะคะให้ยั่งยืนตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลทั้งสี่ท่านอีกครั้งด้วยนะคะ Congratulations once again for a l a our recipients.